clocking เริ่มงานแล้วก็ clocking เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในหน้าที่ของหัวหน้าช่างที่จะต้องเข้าไปตรวจงานก่อนเอารถอะค่ะนำรถออกจากออกจากโรงซ่อมนะคะ โดยในการตรวจงานนี้ค่ะก็ยังอยู่ในในหน้าของ Q Control เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะย้ายจากแท็บ สถานะบอร์ดประเมินเวลาแล้วก็ clocking งานเป็นแท็บเมนูตรวจงานค่ะสำหรับหัวหน้าช่างก็คือพอเราต้องการที่จะตรวจงานนะคะ เราก็ต้องมาที่หน้าแท็บตรวจงาน เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีรถทุกคันนะคะที่หัวหน้าช่างอ่ะเออที่ช่างอะค่ะกดเสร็จสิ้นงานเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาเลือกรถคันที่เราจะต้องการที่จะตรวจงานหรือปิดงานค่ะโอเคเมื่อเราเจอรถคันที่เราจะต้องการ ปิดงานแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ เราเราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาด้านล่างมันก็จะเจอคำว่าบันทึกผลการตรวจงานอ่าเราก็กดจากปุ่มตัวนี้ไปเลยค่ะ อ่าเมื่อเรา กดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมี ผลสภาพการตรวจงานขั้นตอนการรับรถก็คือการ วี เอส ซี ของ เอส เอ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นผลการตรวจสภาพของหัวหน้าช่างก่อนที่จะนำรถออกจาก โรงซ่อมนะคะโอเคแต่การตรวจตัวนี้ค่ะ เราจะ ต้องไม่มีรอยเพิ่มเติมจากที่ เอส เอ ได้มีการเช็คมาก่อนตอน วี เอส ซี แล้วนะคะโอเคแล้วเราก็กดแตะเลยค่ะ โอเคแล้วเราก็ กดกาได้เลยว่าเรา มีรถคันนี้ค่ะ ยังคงรอยเดิมไหม โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ งานซ่อมค้างตัวนี้ ถ้ากรณีที่ลูกค้าค่ะ เอ่อ เราเสนองานเพิ่มเติมไปแล้ว แล้วลูกค้าปฏิเสธงานซ่อม หรือตัวที่เราตรวจเช็ค สามสิบ รายการ แล้วก็เราเจอ เอ่อ เจอเราก็เสนอให้ เอส เอ เสนอไปอะค่ะ แล้วก็ลูกค้าปฏิเสธ เราก็สามารถมานำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาระบุได้ตรงที่ในงานซ่อมค้าง อย่างเช่นตอนนี้อาจจะมี ผ้าเบรกสมมตินะคะคันนี้ลูกค้าปฏิเสธ ผ้าเบรก ผ้าเบรก ชำรุด อ่าอาจจะระบุแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาประเมินเสร็จของหัวหน้าช่างเป็นเวลากี่โมง การประเมินเวลาการทำงานหรือการตรวจงานเนี้ยค่ะ เสร็จก่อนหรือเสร็จหลังมันก็จะระบุให้ จากนั้นนะคะในตัวด้านล่างก็จะเป็นหมายเหตุสำหรับแจ้ง ซี อาร์ ส่วนกลางนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดมีกรณีที่ว่า เราอะค่ะแก้ไขงานหรือว่าแก้ไขงานของรถคันนี้เพื่อให้ลูกค้านำไปใช้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีการเอ่อเกิดการเสียงดังเกิดขึ้นในระหว่างการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ พิมพ์ตัวนี้ลงไปได้เพื่อว่าที่หลังจากที่ว่า ซี อาร์ ค่ะได้โทรหาลูกค้าก็จะมีการอธิบายตัวนี้เพื่อไม่ให้เกิดข้อร้องเรียนเกิดขึ้น เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดบันทึกข้อมูล เมื่อเรากดบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ในแท็บในในแท็บบันทึกการตรวจคุณภาพงานนะคะ มันก็จะโชว์ผลการตรวจมาให้นะคะ งานซ่อมค้างมีอะไร แล้วก็ชื่อผู้ตรวจงานคือใครค่ะ